สวัสดีครับ ผมต่อเพนกวิน วันนี้ผมอยู่ที่งาน thaifex anuga asia สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ หลายคนคงรู้จักงาน thaifex อย่างดีอยู่แล้ว ว่ามันเป็นงานที่รวบรวมอุปกรณ์และสินค้าที่เกี่ยวกับธุรกิจอาหาร โดยเฉพาะร้านอาหารอย่างเราพลาดไม่ได้เลยที่จะต้องมาเดินงานนี้ สมัยก่อนเราคิดว่า packaging มันก็เป็นแค่ภาชนะบรรจุอาหารเท่านั้นทำให้ร้านส่วนใหญ่ก็จะเลือก packaging โดยดูที่ราคาเป็นที่ตั้ง packaging จะไม่ใช่แค่ภาชนะบรรจุอีกต่อไป แต่ packaging จะเป็นหน้าร้านของร้านอาหารเราทุกคน ผมเลยอยากจะพามาดูบูธของ d e s p a c บริษัท Pack World ว่าปัจจุบันเทรนด์ของ packaging มันไปถึงไหนกันแล้ว ข้อแรก packaging ที่ดีต้องตอบโจทย์การใช้งาน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราขายข้าวหน้า ตอบโจทย์การใช้งานหมายถึงว่าเราสามารถใส่ข้าวและใส่กับอยู่ข้างบน โดยที่กับข้าวและข้าวมันไม่รวมกัน มันไม่ใช่แค่ว่าแค่มีช่องแล้วจบนะ เราสามารถเปลี่ยนช่องได้ด้วย เราอยากจะมี สอง ช่อง มี สาม ช่อง เราเปลี่ยนแค่ตัวไส้ในเท่านั้น เหมือนปากกาเปลี่ยนสีอะเราอยากได้ความลึกแค่ไหน เราเลือกได้หมดเลย นี่คือข้อแรกเรื่องการตอบโจทย์ในเรื่องของ Function การใช้งาน ข้อที่สอง packaging ที่ดีต้องตอบโจทย์กับ branding ของร้าน มันจะเหมือนยกหน้าร้านเราไปถึงบ้านลูกค้า นี่ยกตัวอย่างร้าน ร้านกะเพราชื่อดัง เผ็ดมาร์ค ถ้าเป็นแค่กล่องกะเพราทั่วไปสมมุตินะ ถ้าเป็นกล่องกะเพราแบบนี้แล้วใส่กล่องแบบนี้ functional ได้แต่ branding ไม่ได้ ลูกค้าไม่เกิดการจดจำแต่เรารู้แล้วนี่ว่าแบรนด์ ซี ไอ ของร้านเราคือสีแดงและมีโลโก้ลูกไฟแบบนี้ เราก็ wrap กล่องเป็นแบบนี้เลย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราไม่ต้องผลิตเป็นแสนๆหรือเป็นหมื่นๆกล่องแล้วนะ เราผลิตแค่หลักร้อยหลักพัน เราก็สามารถได้ packaging ที่มี branding แบบนี้แล้ว ถ้าเราเป็นร้านกาแฟ เราก็ทำแก้วกาแฟแบบนี้สิ แล้วมีโลโก้ของร้าน เวลาลูกค้าหยิบขึ้นมาถ่ายรูปลง ไอ จี ก็จะเห็นโลโก้ของร้านแปะไปด้วย แต่สมมุติถ้าเราเป็นแก้วพลาสติก เราก็ทำปอกแก้วสวมเข้าไปได้ไอ้ปอกแก้วเนี่ยเรามีแคมเปญอะไร เรามีโปรโมชั่นอะไร เราอยากเล่นให้เข้ากับเทศกาล เราก็ดีไซน์ปอกแก้วเฉพาะของเรา ฉะนั้นเรื่องพวกนี้นอกจากจะได้ branding แล้ว การตลาดได้เต็มๆ ข้อต่อมา packaging ที่ดีจะต้องสร้างการจดจำและเพิ่ม basket size ให้กับร้านได้ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราเป็นร้านเครื่องดื่ม แต่เรามีของทานเล่นด้วย มันถือกินลำบากก็นอกจากจะถือแบบนี้ แป๊บเดียวหกแน่นอนถูกไหมสิ่งที่ packaging สามารถทำได้คืออะไร นี่ไง ทำให้ของสองสิ่งอยู่ใน packaging เดียวกัน และทำให้ลูกค้าถือทานไปได้ด้วย ถ้าเราเป็นร้านขายเนื้อ เทปะล่ะแบบเนี้ยเซตเนี้ย ต่อให้ขาย สี่เก้าเก้า ผมว่าก็มีคนซื้อ ถ้าเราขายคุโรบุตะผัดกะเพรา หมูงี้ปะล่ะ ถาดใหญ่ขึ้นสามารถใส่กับข้าวได้ สอง อย่าง เราสามารถขายกับข้าวแบบ two in one ก็ได้ ไอ้พวกนี้ก็สามารถทำให้ basket size เพิ่มได้ และก็ทำให้ลูกค้ามีประสบการณ์ที่ดี และเกิดการจดจำแบรนด์ด้วย packaging ที่ดีข้อต่อไปต้องใส่ใจสิ่งแวดล้อม มันต้อง Eco Friendly จากแต่ก่อนเราใช้แก้วพลาสติกแบบนี้แก้วละบาทกว่าถูกไหม แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะต้องเปลี่ยนเป็นแก้วที่มันย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะราคาโดดไป สอง เท่า ใจก็อยากจะใส่ใจสิ่งแวดล้อม แต่เงินในกระเป๋าเราก็น้อยเต็มที ปัจจุบันมันก็เลยมี packaging รุ่นใหม่ที่เรียกว่า eco premium ราคามันจะสูงกว่า packaging ปกติอยู่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันย่อยสลายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ พี แอล เอ เลย นี่คือเทคโนโลยีใหม่จาก d e s p a c นะครับ หรือถ้าคุณเป็นถุงพลาสติกหูหิ้ว แทนที่คุณจะใช้ถุงพลาสติกแบบปกติ featuring รวมกันกับกล่องแล้วออกมาเป็นแบบนี้เลยดีกว่าไหม Function ก็ตอบโจทย์ branding ก็ได้ถุงพลาสติกก็ไม่ต้องใช้ ถือไปถือมาคนก็ว่าเก๋จดจำแบรนด์ได้ด้วย หรือเราจะเป็นถุงกระดาษแบบนี้ก็ได้ นี่ สกรีนยังไงก็ถูกแน่นอน แพงกว่าถุงพลาสติกนิดเดียว แต่ภาพลักษณ์มันดูดีกว่าเยอะ เดี๋ยวนี้ถ้าคุณใช้ถุงพลาสติกแบบมันไม่ได้ย่อยสลายได้อะนอกจากภาพลักษณ์ดูไม่ดีลูกค้าจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วย สุดท้าย packaging ยุคใหม่ต้องยืดอายุ shelf life ได้ เราจะเห็นว่าปกติ packaging จะทำหน้าที่แค่บรรจุอาหารเท่านั้น เราจะไม่สามารถทำให้วัตถุดิบหรืออาหารของเรายืดอายุได้นาน แต่ปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีมันก็มี packaging ที่ชื่อว่า flexible packaging ใส่วัตถุดิบเข้าไปจากอยู่ได้ หนึ่ง อาทิตย์ แช่ตู้เย็นอาจจะอยู่ได้เป็น หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน ถามว่าต้นทุนแพงขึ้นไหม แน่นอนต้นทุนแพงขึ้น แต่ shelf life เราก็ได้มากขึ้น ผลิตครั้งหนึ่งก็ได้มากขึ้น ซึ่งปกติอาหารของร้านเราไม่สามารถขายผ่านอีคอมเมิร์ซได้ แต่ถ้าเราอยู่ในรูปแบบของ flexible packaging แบบนี้ มันจะสามารถขายผ่านรูปแบบ e-commerce ได้ทันที และทำให้เราขยายกลุ่มลูกค้าเราไปด้วย หลายคนคงคิดว่า เอ้าแล้วอย่างนี้เขาจะต้องมีเครื่องจักร หรือมีอุปกรณ์ที่ซีลไหม ใช่คุณต้องมี อย่างของ d e s p a c นะ เขามีเครื่องซีลเริ่มต้นแค่ราคา เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเอง คุณก็ได้เครื่องซีลที่เป็นเครื่องซีลมือง่ายๆ แต่ถ้าคุณอยากลงทุนให้มันดีๆเลย เครื่องซีลราคาหลักพัน ไปจนถึงหลักหมื่นต้นๆ แต่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้นะ หาร สิบ เข้าไปเราเหลือผ่อนเดือนละพันกว่าบาท พันกว่าบาทที่เราจ่ายไปต่อเดือนน่ะ แต่เราอาจจะสร้างรายได้มากขึ้นกับการมีกลุ่มลูกค้าใหม่เลยก็ได้นะ ซึ่งเทรนด์ packaging ทั้งหมดที่ผมพูดมาอยู่ในบูธ d e s p a c นี้ทั้งหมด ซึ่ง d e s p a c เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวม packaging สำหรับร้านอาหารและธุรกิจคาเฟ่ นึกอะไรที่เกี่ยวกับ packaging ออกมาที่ d e s p a c มีหมดทุกอย่าง สิ่งที่อยากจะฝากสุดท้ายมีอยู่ สอง เรื่อง อย่างแรก อย่ามอง packaging ว่าเป็นเรื่องต้นทุน เพราะไม่งั้นเราจะไปประหยัดมัน แต่ให้เรามองว่าเป็นเรื่องการลงทุน บางอย่างอาจจะทำให้ราคา packaging เพิ่มเป็น สอง บาท สาม บาท สี่ บาท แต่ถ้าเราเพิ่มยอดขายได้ สามสิบ บาท ไม่คุ้มหรอ เราได้กำไรเพิ่มอีก ยี่สิบ กว่าบาทนะ และสุดท้าย อยากให้ทุกคนเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ วันนี้เรามีงาน ThaiFex ซึ่งเป็นงานที่เราเสียเวลาวันเดียว เราจะอัปเดตเทรนด์อุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับร้านอาหารได้เลย ถ้าใครสนใจยังมีเวลานะ งานเขามีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ มาวันสุดท้ายก็ยังดีกว่าไม่มาเลย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในงาน